ชุดประจำชาติ Miss Global ปี สองพันยี่สิบห้า ผู้ชนะก็คือ Miss Global Cambodia ซึ่งที่มาของชุดเนี่ยมาจากตำนานเมืองพระตะบอง ตำนานได้เล่าว่ามีกษัตริย์องค์หนึ่งสั่งเกณฑ์ชายฉกรรจ์ในเมืองไปตัดไม้เพื่อสร้างวังให้กับพระราชา นายตะบองก็เป็นหนึ่งในนั้น โดยนายตะบองมีหน้าที่หุงหาอาหารให้กับเพื่อนๆที่ไปตัดไม้ในป่า เนื่องจากหาทัพพีในการหุงข้าวไม่เจอ จึงคว้าเอากิ่งไม้แถวนั้นไปคนในหม้อหุงข้าว ปรากฏว่าข้าวในหม้อเป็นสีดำ นายตะบองกลัวว่าเพื่อนจะว่าก็เลยกินข้าวในหม้อจนหมด ผลปรากฏว่าทำให้ตัวเองมีฤทธิ์เดชสามารถยกต้นไม้หักต้นไม้ได้ด้วยมือเปล่า พอเพื่อนมาเห็นก็ดีใจ และยกให้นายตะบองเป็นหัวหน้า ก่อนที่จะพากันยกพรรคพวกไปยึดอำนาจพระราชา และนายตะบองก็ได้ขึ้นเป็นพระยาตะบองปกครองเมืองนั้น พระยาตะบองก็มีเซนส์ว่าอาจจะโดนลูกหลานของกษัตริย์องค์ก่อนยึดอำนาจตัวเองคืน จึงจัดให้มีการประหารลูกหลานของกษัตริย์องค์ก่อน ปรากฏว่ามีสนมองค์หนึ่งกำลังตั้งท้องอ่อนๆกับพระราชาองค์ก่อนแอบหนีไปได้ แล้วก็แอบคลอดมาเป็นเจ้าชายน้อย พระอินทร์เห็นดังนั้นจึงเมตตามอบม้าวิเศษ แล้วก็ชุดเกราะวิเศษให้ เมื่อใส่แล้วจะมีพละกำลังมากมาย ต่อมานายตะบองก็ได้มีเซนส์อีกว่า ถ้าเกิดในเมืองมีคนที่มีพลังอำนาจมากมายเหมือนตัวเอง ก็เสี่ยงว่าจะโดนแย่งอำนาจ จึงจัดการประกวดแข่งขันคนที่มีพลังวิเศษขึ้น ณ ตอนนั้นคนที่มีพลังมีอาคมคาถา ก็มารวมตัวกันที่พระราชวัง และนายตะบองก็ได้สั่งประหารชีวิตทุกคน โชคดีที่เจ้าชายน้อยมาไม่ทันการจัดประกวด เมื่อเจ้าชายน้อยได้ขี่ม้าวิเศษลอยข้ามกำแพงวังมา นายตะบองก็รู้ทันทีว่าคนคนนี้แหละที่จะมาแย่งบัลลังก์ของตัวเอง จึงขว้างตะบองวิเศษของตัวเองหวังจะปลิดชีพเจ้าชายน้อย แต่ม้าวิเศษก็หลบทันทำให้เจ้าชายน้อยเนี่ยสามารถจัดการกับพระยาตะบองได้ และขึ้นเป็นกษัตริย์สืบไป บริเวณที่ตะบองตกไปหลังจากขว้างไม่โดนเจ้าชายน้อยนั้นกลายมาเป็นที่มาของชื่อเมืองบัตตัมบอง หรือออกเสียงแบบไทยๆก็คือพระตะบอง บัตตัมบอง ภาษาเขมรแปลว่าตะบองหาย ปัจจุบันพระยาตะบองเป็นที่นับถือในฐานะเทวดาผู้ปกปักรักษาเมืองพระตะบอง มีรูปเคารพแล้วก็ชาวบ้านก็ให้การสักการะบูชา เชื่อว่าบูชาแล้วจะทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรือง
สปอนเซอร์เข้าได้นะ